ได้บักแตงมาครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปตำบักแตงกินครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิไปขูดก่อน ตำบักแตงใส่พริกแห้ง เดี๋ยวไปขูดบักแตงก่อน ออเดอร์ก็มา โอ้ย บ่เป็นตาสิได้เลียแท้ เอาเวลาขูดก่อน ขูดแล้วแหละครับ หมากแตง ได้แค่นี้ เดี๋ยวเราไปตำกันครับพี่น้อง พริกแห้ง 5 เม็ดครับผม เกลือ 1 ช้อน บ่ตำดอก คนๆ เอาแล้วก็พอแล้ว บ่ตำดอก คนเอา ชิมมันก่อน มันสิจวดจ้าดอยู่บ่วะ ยำออกครับ อันนี้คือเฮ็ดเองกินเองเด้ครับ บ่ได้เฮ็ดขายเด้ จาง เป็นได เป็นได ตำแตง ตำแตง เดี๋ยวเฮาไปหม่ำกันลองเบิ่งครับ มาชิมดูก่อน เดี๋ยวเฮาไปปิดก่อน เสร็จแล้วครับ ยำหมากแตง มันสิมีหมูกรอบนะครับ ยำหมากแตง ข้าวเหนียวหมูกรอบ โอ้ย งานก็พองาน งานก็ลุ่มเล่า ลุ่มเล่า หมูกรอบ หมูกรอบ นี่หมูลวก หมูลวก อันนี้หมูลวกครับ หมูลวก เออ ไปกินยำแตง มา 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 ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว มาเด้อ ซิมเบิ่งก่อน แขกก็หลาย
เดี๋ยวนิดหน่อย
เออ ซิมเบิ่งก่อน แซ่บครับ แซ่บ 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 ออเดอร์ครับ ออเดอร์ ไอตู ครับ ข้าวเหนียวจ้ำ โอ้ย ลวก มา มา มา
ข้าวไข่เจียวหมูสับ
มา มา
ทอดมันกุ้งต้มแซ่บ
มา